นี่ไงลูกเล็ก
ที่สุดมาแล้ว
ไอ้ภูผา
เฮ้ย เฮ้ย นี่ เอา นี่ภูผา
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
ดาราของเรา
ภูริสภูริสตอนนี้
ภูผา
ภูเขา
ภูผากับภูเขาภูผานะครับตัวนี้
โอ้ยเมคา
เนี่ยเอาเมคาด้วยนะ
เมคาครับ
Ang dami nila.
แมนบอตัวใดเนาะจำบ่ได้คือกันเด้ออ้าว
เอาเอา เล่นกันละ
อืมเล่นกันเธอ
อ่าฝึกวิชากันหน่อยแล้วภูผาไปไหนแล้วลูก
ภูผาผีสร้างป่า
อันไหน
Pinapabalik niya.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นว่าเจ้าของผู้ใหญ่ละสู้เอาสู้เอาเลย
ระวังข้างๆด้วยเด้อเตรียมวิ่งด้วยนะ จะได้วิ่งสะดวกฝึกยืนนะ